นี่ยืนหน่อยแล้ว ยืนหน่อย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็กกี้ตัดขนสุนัขนะครับ สำหรับวันนี้จะพบกับน้องขนมเปี๊ยะนะครับ เป็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเพศเมียนะครับ อายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือน วันนี้น้องจะมาทำการอาบน้ำนะครับผม น้องก็เป็นลูกค้าที่มาจากการชมผลงานของช่างในช่อง YouTube นะครับ สำหรับการอาบน้ำในวันนี้นะครับ ช่างก็จะทำการแปรงขนน้องก่อนนะครับ รอบที่แล้วน้องมาซอยขนนะครับ รอบนี้ช่างก็เลยแนะนำให้คุณลูกค้าเลี้ยงขนก่อนนะครับ ให้ยาวกว่านี้แล้วก็ค่อยตัดเป็นทรงกลมๆนะครับ จะเข้ากับหน้าน้องมากกว่าเพราะว่าหน้าน้องค่อนข้างยาวนะครับผม ก่อนจะไปอาบน้ำทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องแปรงขน ให้ทั่วทั้งตัวก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดหู นะครับ ตัดเล็บตะไบเล็บนะครับ แล้วก็ไถขนอุ้งเท้า ขนจิมินะครับ แล้วก็ขนรอบรูก้นนะครับ เวลาฉี่เวลาอึจะได้ไม่เลอะนะครับ เราจะทำการไถขนอุ้งเท้าก่อน อย่างจริงเลย ขนรอบรูก้นนะครับผม หนูเรียบร้อยนะขนมเปี๊ยะ ขนจิมิ หน้าท้องนี้เราจะไถถึงประมาณหัวนมที่สองนะครับทุกคน ไม่ไถสูงไปกว่านั้นนะครับ แล้วก็ไถให้ครบทั้งสี่ข้างนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเช็ดหูนะครับผม ขนมเปี๊ยะมาเช็ดหูหน่อยไหม นั่งลงไหมเก่งมาก อันนี้หูน้องค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะครับผม เราก็จะใช้ สำลี ชุบน้ำยานะครับ แล้วก็เช็ด นะครับ ส่วนข้างนี้จะมีขี้หูค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเราจะทำความสะอาดให้ลึกถึงหูชั้นในนะครับ เราก็สามารถเทน้ำยาเข้าไปได้เลยแบบนี้ น้ำยานี้ต้องปราศจากแอลกอฮอล์นะครับผม แล้วก็คลึงหน้าหูหลังหูแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเช็ดออก คันไหมลูก ก่อนจะไปอาบน้ำเราก็ต้องใช้สำลีนะครับอุดรูหูไว้ก่อนนะครับผม ก็อุดทั้งสองข้างเพื่อป้องกันเวลาน้ำเข้าหูนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการตัดเล็บ ตัดเล็บหน่อยลุงมา ตัดเล็บนะคะข้างนี้นะ นิดเดียวนะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะทำการตะไบนะครับผม ไว้ลบพรม เขียวเหรอ ขนมเปี๊ยะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับผมมาอาบน้ำไปลูกไป อาบน้ำกัน เราจะเริ่มขั้นตอนการอาบช่วงตัวก่อนนะครับผม เรียบร้อยจังเลยลูก ในส่วนหัวเราจะทำการอาบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลงแชมพูรอบที่หนึ่งนะครับผมแชมพูนี้เราทำการผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้แชมพูอ่อนใสนะครับ พี เอช เป็นกลางนะครับคือ พี เอช เจ็ดนะครับผมน้องก็จะไม่แพ้นะครับ เราทำการผสมและแชมพูหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับผม แล้วก็ชโลมก็ หันทางนู้นไหมหันทางนู้นหน่อย อ่าโอเค เราก็จะใช้แปรงตัวนี้นะครับช่วยนวดนะครับ เป็นแปรงหัวพลาสติกนะครับผมพลาสติกนุ่มๆนะครับมันจะช่วยนวดแล้วก็ตุ้นผิวหนังนะครับผม ส่วนใหญ่น้องหมาทุกตัวชอบเลยนะครับเพราะว่าเวลาขูดเนี่ยมันสบายมากเลย ไม่แพงนะครับผมอันนี้หกสิบบาทนะครับไปหาซื้อได้ตามร้านเพทช็อปครับผม ฟอกขาฟอกเท้าฟอกซอกเท้านะครับให้สะอาดทั้งหมดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ล้างออกรอบที่หนึ่ง ล้างออกรอบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับลงแชมพูรอบที่สองนะครับผม สบายไหมหนุ่มเปี๊ยะ หนูสบายไหมลูก อาบน้ำในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะทำการบีบต่อมเหม็นไปด้วยนะครับทุกคน เราต้องทำตอนอาบน้ำนะครับไม่งั้นเลอะ นิดเดียวลูก มีนิดเดียว แชมพูรอบที่สองเสร็จแล้วเราก็ล้างออกนะครับผม ถอยมาหน่อยลูกถอยมาหน่อย เก่งจังเลย เมื่อเราล้างแชมพูรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการอาบหัวเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มาเลยอาบหัวหน่อย หัวนี้เราใช้สำลีอุดไปแล้วนะครับทุกคน มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง อาบหัวหน่อย เก่งจังเลย เราก็ใช้มือประคองคางน้องไว้นะครับทุกคน ไม่บีบหรือกำนะครับแค่ประคองไว้เพื่อให้หน้าน้องเชิดขึ้น ให้จมูกน้องสูงขึ้นมานะครับน้องจะได้แบบไม่กลัวน้ำเข้าจมูกนะครับ แชมพูนี้ไม่แสบตานะครับทุกคนเพราะเป็นแชมพูอ่อนใสนะครับที่ให้เป็นกลาง ถ้าแสบตาปุ๊บน้องก็จะมีอาการลักษณะการตาแดงนะครับ อันนี้ลงตาปกติ รอบที่หนึ่งเราก็ล้างออกนะครับผมพอแชมพูรอบที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ ลงแชมพูรอบที่สอง นวดไหม มานวดให้ ไม่เคิมเคิม เสร็จแล้วล้างออกนะครับ ล้างตาล้างตา เมื่อเราล้างแชมพูออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับผม เราต้องลงครีมนวดนะครับครีมนวดนี้ช่างผสมมาแล้วนะครับผมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ใช้แบบสูตรอ่อนโยนเหมือนกันนะครับผม มันจะช่วยปกป้องเส้นขนบำรุงผิวหนังด้วยนะครับทำให้ขนน้องนุ่มขึ้น ชโลมครีมนวดเยอะๆครับ ขนจะได้นุ่มๆ ขั้นตอนลงครีมนวดนี้เราจะหมักทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ หนูเมื่อยเหรอหนูนั่งก่อน นั่งก็ได้ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับระหว่างรอห้านาที มันจะได้สบายตัวมากขึ้น สบายไหม หันทางนู้นหน่อย เมื่อเรานวดทิ้งไว้ครบห้านาทีแล้วนะครับผมเราก็จะทำการล้างครีมนวดออกนะครับ หันมาหน่อยเลย ล้างครีมนวดล้างตัวล้างตัว ล้างหน้าล้างหน้า เวลาล้างเราก็ต้องล้างให้สะอาดหมดจดนะครับทุกคน อย่าให้หลงเหลือเศษความมันบนผิวหนังน้องนะครับ อืมสะอาดแล้วอ่ะเช็ดตัวกัน เช็ดตัวนั่งก่อนนะ ไปไปเป่าขนกัน เดี๋ยวจะดังเลยนะ แปรงขนแปรงขนกัน น้องจะหัวหัวนิดๆนะครับทุกคน หัวกระโหลก น้องนั้นทำง่ายมากปกติ เสร็จแล้ว ช่างอาบน้ำน้องขนมเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ถ้าได้จับดูขนน้องจะนุ่มมากตอนนี้เพราะว่าเราหมักครีมนวดลงนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เก็บเนียนนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน นะครับเล็มรอบปลายเท้าหน่อยนิดนึง น้องค่อนข้างเรียบร้อยนะครับทุกคน น้องสามารถยืนเองได้ตัดได้ เห็นไหมครับขนนุ่มมาก แล้วก็ตรงก้นซอยออกนิดนึง เวลาอื่นจะได้ไม่เลอะนะครับผม แล้วก็เราก็เก็บรายละเอียดส่วนชี้โหลชี้เดจากการตัดรอบที่แล้ว เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ขีดปลายหูหน่อย ปลายหูตัดโค้งนะครับผม จริงๆเลย ขนหน้าอกนี้จะยังไม่ตัดนะครับผมเลี้ยงให้ยาวกว่านี้เพราะว่า ขนน้องสั้นไป ขนมเปี๊ยะ สบายตัวไหมลูก สบายตัวไหมลูก เก็บตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ พอเราลงครีมนวดเนี่ยขนก็จะผิวประมาณอย่างเงี้ยครับ ลักษณะน้องเป็นหน้าฟอกแบบนี้นะครับอีกทรงหนึ่งที่ที่คิดว่าตัดแล้วน่าจะสวยนะครับน่าจะเป็นทรงตัดเป็นทรงชิบะ ทรงชิบะจะสวยเลยจะเข้ากับหน้าน้องเลยหน้าน้องเหมือนมากหูก็เหมือน สีขนก็เหมือน ติดโบไหม น้องเป็นผู้หญิงนะครับติดโบครับ จริงๆเลย เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับขั้นตอนการอาบน้ำปอมในวันนี้นะครับ ขอบคุณนางแบบน้องขนมเปี๊ยะนะครับผม กลับไปตัวหอมกอดนุ่มแน่ๆ ขนมเปี๊ยะ กลับบ้านไหมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ